สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอ้อในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของโปรแกรมประเภทท่องเว็บ โปรแกรมประเภทท่องเว็บคืออะไรนะคะ นั่นก็คือโปรแกรมนะคะที่ใช้สำหรับท่องอินเทอร์เน็ต ใช้ในการเปิดเว็บเพจแล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายนะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับเปิดประตูเข้าสู่โลกนะคะ World Wide Web หรือพูดกันอย่างง่ายก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับเล่นอินเทอร์เน็ต ที่เรานิยมใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ โดยเว็บเบราว์เซอร์นั้นจะเข้าใจภาษา HTML ซึ่งนะคะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้ภาษา HTML นะคะในการสร้างเว็บเพจ เพราะโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะคะสามารถที่จะเข้าใจภาษาแล้วก็ทำงานตามคำสั่งของภาษา HTML ได้ เรามาดูตัวอย่างนะคะของเว็บเบราว์เซอร์ที่จะใช้ในการท่องเว็บนะคะ ท่องโลกอินเทอร์เน็ตนั้นมีโปรแกรมอะไรบ้าง ซึ่งอันดับแรกนะคะ นั่นก็คือ Firefox ค่ะ สัญลักษณ์ของ Firefox นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ลูกกลมๆสีฟ้านะคะ มีสุนัขจิ้งจอกนะคะ ล้อมรอบตรงนี้ คุณสมบัติที่น่าสนใจของ Firefox นะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมที่สามารถฟรีดาวน์โหลดได้นะคะ ไม่ต้องตรวจสอบอะไรโหลดมาใช้งานได้เลย ต่อมานะคะก็คือเป็นไฟล์ติดตั้งมีขนาดเล็กค่ะ ใช้เวลาในการดาวน์โหลดไม่นาน ไม่แฮงก์บ่อยนะคะ ปลอดภัยจากสปายแวร์ต่างๆ แล้วก็สามารถแก้ไขข้อบกพร่องได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีทีมงานพัฒนาอยู่ทั่วโลก มีการพัฒนาตลอดเวลา สนับสนุนการใช้ทั้ง Windows นะคะ Mac OS แล้วก็ Linux แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆ มากมายให้ผู้ใช้สามารถที่จะปรับแต่งเปลี่ยนหน้าตาการใช้งานได้นะคะ ตามความถนัดของผู้ใช้ โปรแกรมต่อมานะคะ นั่นก็คือ Google Chrome ซึ่งจะเป็นที่นิยมมากที่สุดณตอนนี้นะคะ Google Chrome นะคะ ก็คือเว็บเบราว์เซอร์ใหม่สำหรับ Windows ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดย Google นั่นเอง แล้วก็จะเป็นเบราว์เซอร์ที่รวมการออกแบบที่เรียบง่ายเข้ากับเทคโนโลยีที่ซับซ้อน เพื่อทำให้เว็บนะคะปลอดภัย รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยขึ้น และก็สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น มาดูคุณลักษณะต่างๆของ Google Chrome นะคะ เขาก็จะมีช่องสำหรับใส่ที่อยู่นะคะ หรือ address สามารถใช้เป็นช่องค้นหาได้ สามารถตั้งเลือกค่าให้บุ๊กมาร์กในแต่ละเครื่องปรับตรงกันได้โดยอัตโนมัตินะคะ สามารถลากแท็บออกจากเบราว์เซอร์เพื่อสร้างหน้าต่างใหม่ และรวมหลายๆ แท็บไว้ในหน้าต่างเดียว แท็บทุกแท็บที่กำลังใช้นะคะ ก็จะทำงานอย่างอิสระในเบราว์เซอร์ แล้วก็มีโหมดไม่ระบุตัวตนนะคะสำหรับเข้าชมเว็บ นะคะแบบส่วนตัว แล้วก็มีส่วนขยายให้เลือกติดตั้งเพิ่มลงไปตามต้องการได้นะคะ นี่ก็คือคุณลักษณะต่างๆของ Google Chrome แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่มาพร้อมกับเวลาเราลงโปรแกรมเลย นั่นก็คือโปรแกรม Internet Explorer นะคะ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า IE เป็นโปรแกรมเบราว์เซอร์นะคะที่ใช้ในการเปิดเว็บเพจในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์นะคะที่ผลิตโดยบริษัท Microsoft ส่วนประกอบที่สำคัญของโปรแกรมนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่คุณครูอ้อนั้นยกมาให้เด็กๆดูนะคะ ยังมี โปรแกรมมากมายนะคะที่เด็กๆสามารถที่จะใช้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้ เด็กๆสามารถไปสืบค้นเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งวันนี้ภาระงานนะคะก็ให้เด็กๆนั้นยกตัวอย่างนะคะ โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ว่ามีอะไรบ้าง ลองสืบค้นดูนะคะ ใครหาได้แตกต่างจากคุณครูนะคะ ก็เอามาบันทึกลงนะคะ จะได้มาแชร์กับเพื่อนๆได้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วเอาไว้เจอกับคุณครูอ้อใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ